สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ฮะก็หลังจากที่ ได้รีวิวเกี่ยวกับ 30 Minutes Sister ไปนะครับ ก็เรียกว่าล่มจมนะตอนนี้ ก็มีไปซื้อเพิ่มนะครับอ่ะ เล่าเรื่องเก่าก่อนก็คือ ผมซื้อไปซื้อมาเนี่ยมันเลยทำให้มี body เปล่านะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว body ที่มีแค่หัว นะครับ กับอันที่มีแค่ body อย่างเดียว นะฮะ ทีเนี้ยมันขาดแขนขาไปนะครับ อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะซื้อเพราะว่าจะเอามาเล่นกับตัวของเนเรีย แต่ลืมไปว่า เราก็ซื้อของเนเรียมาแล้วนี่หว่า ซึ่งไอตัวเนี้ยที่มันเป็นด้านหลังมันจะไม่ได้มีจอยนะครับ เสียบ ทีนี้เลยต้องไปซื้อเพิ่ม นะครับ ก็จะได้กล่องนี้มา กล่องนี้จะเป็น part body part นะครับ จะเป็น arm part แล้วก็ leg part color A นะครับ color A ก็คือแบบสีเนื้อปกตินั่นแหละ ก็จะได้แขนขานะครับ แล้วก็มือเท้า ก็คือตามรูปนี้เลย ตามรูปข้างๆนี้ ครบ มันจะเป็นสีเนื้อทั้งหมดนะครับ ถ้านั้นไม่พอ เราก็ไปซื้อ body มาเพิ่มด้วย <laughs> ก็คืออันนี้มันมีแค่แขนขาไง จริงๆเราจะมาใส่ให้ตัวนี้แต่เรายังไม่จบเว้ย เราดันอยากได้เป็นชุดว่ายน้ำนะครับ เราก็ไป ซื้อ body มาเพิ่มนะฮะ แล้วก็ยังไม่จบ ก็ซื้อ part เอาไว้เล่นกับตัว body เพิ่มได้นะครับ หรือเอาไปเล่นกับตัวของเนเรียนะฮะที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นได้ ก็สรุปซื้อมา 3 ซองอย่างนี้เลยนะฮะ เปิดกล่อง ตัวนี้ ก็จะเห็นว่ามันจะมีแผงที่มีแต่ สีเนื้ออย่างเดียวเลย มันจะมีแค่หน้าเปล่ามาให้ คือหน้าเปล่าเนี่ย ผมมีตัว decal อยู่แล้ว ก็เท่ากับว่ามีหน้าเปล่าเพิ่มมาอีก 2 อัน แล้วก็ตัว part คอ part ขานะครับ นี่ เยอะนะกล่องนี้ ตีกลมๆว่า300นะครับ กล่องนี้ตีกลมๆว่า300แล้วก็คิดว่า น่าจะหายากนะครับ น่าจะหายากแล้ว มี part มือมาให้ด้วยนะครับ กล่องนี้ผมว่าหายากนะ เพราะว่าอันเนี้ยที่ผมไปอ่ะ มีแค่กล่องเดียวในร้านของ gunplavillage นะครับ แล้วก็อันนี้ราคาก็ตีกลมๆว่า200นะครับ เป็น part 200 ส่วนตัว body นะครับ ก็กลมๆก็คือ300เท่ากับว่า6 7 8 ก็รวมๆก็เกือบ800นะครับ ตีกลมๆนะ3 part นี้ที่ซื้อมา เพื่อที่จะ เอามาเล่นกับอันนี้นะฮะ เดี๋ยวขอตัวไป ประกอบก่อนนะฮะ ตอนนี้กำลัง enjoy แล้วก็กำลังสนุกกับ ตัว 30 Minute Sister มากนะฮะ สนุกจริงๆ เดี๋ยวขอไปต่อก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดู body เปล่าๆขาเปล่าๆมาไปกันเลย โอเค อันนี้มาดูในส่วนของตัว body part นะครับ ก็จะเป็น ลำตัวที่เป็นชุดว่ายน้ำนะฮะ ก็ part ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีใส นะครับ ก็คือแบบนี้ นี่ ตัววงกลมเนี่ยมันจะเป็นสีใส นะครับ ส่วนชุดว่ายน้ำก็จะเป็นสีฟ้าปกตินะครับ ก็จะมีให้มาตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัว body นะครับ ในส่วนของ body part อันนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ย มันจะมีรูแค่ตรงของ ช่วงเอวนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีรูมาให้1รูนะฮะ ก็อันนี้ 200 208 300อ่ะตีกลมๆว่า300อันเนี้ยคือ300นะ เดี๋ยวมาดูอีก part หนึ่งป่ะ ตัวนี้จะเป็นกล่องของ แขนและขานะครับ ซึ่งตัวของแขนและขาเนี่ยผมเอาไปใส่กับลำตัวอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นลำตัวของไอ้ body part นะครับ Type S01 Color A นะ ส่วนอันนี้จะเป็นของ body part นะครับ arm part แล้วก็ leg part นะครับ0 color A เหมือนกันไม่ใช่0นี่ ก็เอาง่ายๆ กล่องตัวเนี้ย ประกอบไปด้วย2กล่อง3ซองนะครับซองแรกฐานนะครับ ต่อไปหัวเป็นกล่องนะครับลำตัว เป็นซอง แขนขาเป็นกล่อง part พวกสีฟ้ารวมถึงหางนะครับเป็นซองเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวเลยเนี่ย ประกอบไปด้วย5อย่างด้วยกันนะครับนี่แต่ว่าสวยงามออกมาประมาณนี้เลยแต่ว่า อันนี้คุ้มอยู่อย่าง เขาจะมี part มือมาให้ถึง7คู่นะฮะ part มือ7คู่ อันนี้จะเป็น part มือทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีทั้งมือกำชู2นิ้วนะครับ มือแบบมือโบกนะฮะมือแบมือถือ part อาวุธนะครับแล้วก็ มือที่เป็นแบบนิ้วชี้ชี้ไปข้างหน้าอันเนี้ย คุ้มนี่อีกมือหนึ่งก็คือที่แถมมานะครับเป็นมือลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเนี่ย7คู่นะครับ ผมว่ากล่องนี้เนี่ย300เหมือนกันนะครับคุ้มนะฮะอย่างน้อยตัว part แขนขาเนี่ยเราก็ได้มาครบแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัวเท้าอย่างนี้เลยซึ่ง ในของ 30 Minutes Sister เนี่ยตัวเท้าแบบนี้ยังไม่มีนะก็มีอยู่ในกล่องนี้แหละนะครับก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน body นะฮะก็เปลี่ยนกันแบบง่ายๆนะฮะ คือถอดแขนขานะครับในการสลับสับเปลี่ยน เท่านั้นเอง เป็น body ชุดว่ายน้ำนะฮะ ในเรื่องของจุดขยับนะครับของตัว 30 Minute Sister เนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะครับทำแบบอย่างดีเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ body นะครับกับตัวของแขนขา ทีนี้ถอดหัวออกมา ไอ้หน้ากากอันนี้ก็ถอดได้นะครับหน้ากาก จะได้เห็นใบหน้าของน้องนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ยืนเท้าเอวหน่อย อือฮึ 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 น่ารักเลยนะฮะนี่ ก็ ในช่วงของสัปดาห์ <laughs> นี้นี่ถือว่า เป็น 30 Minute Sister รัวๆนะฮะเพราะว่า part ของเธอเยอะจริงๆแล้วก็ของมันออกมาแล้วอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ แต่ผมเพิ่งได้มีโอกาส เอามาเล่นให้ดูกันนะครับ ในเรื่องของ ตัว part อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าชอบมากเลยนะ นี่ทำดีคือ ต่อไม่ยากต่อง่ายแล้วก็ผลลัพธ์ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวของงาน Bandai ที่เป็นลาย 30 Minute Sister นะแบบดีมากเลยอะ่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลายนะครับของ 30 Minute Sister นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะฮะ สำหรับผมนี่คงเล่นอีกเป็นเดือนนะครับแล้วก็น่าจะต้องไปซื้อ part เพิ่มนะฮะไว้สำหรับ เอาไป custom ง่ายๆเดี๋ยวคลิป custom นี่น่าจะมีมาแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย